พี่ขายมานานยังคะ
ก็หลายปีแล้วครับตั้งแต่อายุ14
โอ
ตอนนี้ก็ 3ตอนนี้ก็45ขายไก่อย่างเดียว
้ เหรอส่งลูกเรียนปออะไรแล้วเนี่ย
ลูกก็ ปีหนึ่งครับผม เพิ่งได้เมียอายุ
มหาลัยปีหนึ่งเหรอ
ฮะ
มหาลัยปีหนึ่งเลยเหรอ
ครับ
โหเยี่ยมเลยเนาะพี่เนาะอาชีพนี้ใช่ไหม
ได้แฟนอายุ26 ปี
แล้วแฟนทำอะไรอ่ะ
แฟนทำไก่ให้
แฟนก็ทำไก่เนี่ยนะ
ครับทำไก่ให้นึ่งข้าวเหนียวให้
อ๋อ
เสียบไก่ช่วยกันบ้างเล็กๆน้อย
อ๋อ อ๋อพี่หนูขออนุญาตพี่ถ่ายแล้วนะพี่ทักทายเพื่อนๆให้หนูหน่อยสิ
ๆโอ้
มันก็เลี้ยงชีพได้เนาะพี่เนาะ
ครับ
พี่ไก่นี่เราต้องทุบไหมที่มันเป็นกระดูกอะพี่หนูขอดูหน่อยได้ไหมอะ พี่หนูขอโทษจริงๆเลยนะ ทุกคนวันนี้เราก็ไม่ได้มาซื้อพี่เขาหรอกนะเราก็เคยซื้อนะแต่ว่าวันนี้เราซื้อขนมจีนแล้วแต่ว่าพอดีเรามาทางนี้ไงเราก็เลยอยากให้เพื่อนๆได้ดูเนาะ เนี่ยเห็นไหม พี่เขาก็ทำมาตั้งแต่อายุ14นะเป็นรถพ่วงนะคะ ขอบคุณพี่มากเลยเดี๋ยวหนูขอถ่ายประมาณสัก3 นาที เนี่ยพี่ขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
ช่วงนี้ขายตั้งแต่7 โมงเช้าถึงบ่ายโมงครับ
7 โมงเช้าถึงบ่ายโมงก็หมดเหรอพี่เหรอ
ครับ ก็หมดครับผมแต่ว่าก็
วันหนึ่งออกกี่รอบคะ
ช่วงนี้ออกรอบเดียวครับ
อุ้ยระวังตังร่วงนะคะพี่
แต่ก่อนนี้ออกหลายรอบอยู่
อ๋อ
แต่ก่อนนี้ไปขายบิ๊กซีด้วยบิ๊กซีสป
บิ๊กซีที่ไหน
บิ๊กซีสปสมุทรปราการ
อ๋อสปชายอะเหรอ
อ่าแต่ตอนนี้เขา
อ๋อ พี่คนซื้อของแล้ว
อ่า
อ่า พี่หนูขอบคุณพี่มากๆเลยนะที่ให้หนูถ่ายนะ
ได้ครับ
หนูเอาไปลงไอ้นี่นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ